ใช่อันนี้ก็ถือว่า
ขึ้นมาเยอะไหมฮะขึ้นมาเยอะไหมฮะ
โอ้ยตอนแรกระเบียงจมน้ำ
ระเบียงจมไปแล้วเหรอ
ใช่ระเบียงจมไปแล้ว
อ๋อแล้ว
เสร็จปั๊บมันก็ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาโอ้ต่กใจเลย
ใช
สวัสดีครับผมดีเจบอมจ๊กมกนะครับแล้ววันนี้นะครับเราพบกับคุณตุ้ยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่บ่อปลานะฮะบึงสัมปทวนนะครับจังหวัดนครปฐม
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เรามาในเหตุการณ์ของแพเอียง
ใช่ครับ
นะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ดูจากทรงแพแล้วคือจะเอียงไปด้านนี้ ด้านนี้
ทางนู้นลง
ใช่ครับ
นะฮะท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับเนี่ยทางนู้นก็จะลงไปหน่อยนึงที่จริงแล้วลงไปเยอะกว่านี้ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้จะลงไปเยอะกว่านี้ครับ อันนี้เราแก้ไปได้ทุ่นหนึ่งแล้ว
ที่มันขึ้นมาเพราะอะไรที่เราแก้ไปคืออะไรฮะ
อ๋อมันจะมีน้ำเข้าทุ่นแล้วน้ำเข้าไปอยู่ในเต็มทุ่นทำให้มันถ่วงทำให้มันแพมันเอียงลงไป
ครับ แล้วนี้ก็ขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว
ใช่ครับ
นะนี่แล้วนี้จะแก้ปัญหายังไงต่อ
ก็ต้อง ผ่าดูทุกทุ่นครับ แล้วก็ดูว่าตรงไหนรั่วก็เอาน้ำออกแล้วก็อุดรอยรั่วเหมือนเดิม
ต้องผ่าดูทุกทุ่น
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็การทำการไปอุดรอยรั่วสังเกตการตอนนี้หมายเหตุที่มัน จมไปข้างหนึ่งเพราะอะไรฮะ
น่าจะมีน้ำเข้าทุ่นครับ
น่าจะมีน้ำเข้า
ทุ่นตัวนี้จะกั้นเป็นช่วงๆ กั้นเป็นล็อกล็อกล็อกของมัน
ครับ
คาดว่าน้ำจะเข้าล็อกท้ายนี้มากกว่า มันเลยทำให้เอียงองศาไม่ได้กัน เอียงมากผิดปกติ
อ๋อ นะฮะและการฉีดครั้งนี้ต้องใช้ประมาณกี่คิว
ครั้งนี้ใช้ประมาณ30 คิวได้ครับ
30 คิวนะฮะ30 คิวได้โอ้นี่นะครับต้องใช้ประมาณ30 คิวนี่คือการคาดคะเนแล้ว
ใช่ครับ
นะแต่ถ้ามันแบบว่าไม่ขึ้นเราก็ต้องเพิ่ม
ใช่ครับ
นะฮะสำหรับการที่เราทำ ทุ่นลอยน้ำครั้งนี้นะฮะเราแค่ฉีดเข้าไป แล้วมีการเจาะไม้
ใช่ครับเปิดทางลง
ลงไป เปิดทางลงเข้าไปนะครับผมโดยที่ทางของเจ้าของไม่ต้องมาเปิดเองเลยเราทำการเจาะให้เด็ดขาด
ใช่ครับ เราทำให้หมดใช่ครับ
นี่ก็มีนะทีมงานเริ่มเข้ามากันแล้วนะครับผม นะฮะ เชิญครับผม นะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูการเจาะกัน
ได้
นะครับแล้วก็ยังมีวิธีหลายการ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ครับ
และตอนนี้นะฮะทำการเจาะนะมีทั้งหมดกี่รูตุ้ยเจาะกี่รูฮะเนี่ย
ผ่าตอนนี้คาดว่าในสี่
4 รู
ใช่
นะที่ทำการเจาะนี้ไปแล้วก็ แล้วนี่คือเราจะใส่ทุ่นยังไงไอ้ใส่โฟมยังไงฮะ
ผ่าต้องผ่าที่เล็กออกครับ
ผ่าข้างในอีกทีนึง นะ อ๋อนะเราจะทำการผ่าข้างใน นะครับตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ฉีดเข้าไป
ใช่ครับ
นะครับ
ผ่าเพื่อดูว่ามันรั่วไหมหรือว่าผุไหมก็จะได้ซ่อมแซมในการอุดรั่วรอยรั่วแล้วก็
ครับ
ซ่อมแซมในการ เอาน้ำออกด้วย ดูรอยรั่วด้วย
อ๋อ
ถ้าไม่รั่วเราก็ไม่ผ่าเยอะ แต่ถ้ารั่วเราจะผ่าใหญ่เพื่อให้คนลงไปได้ทำความสะอาดเก็บเศษดินเศษหิน
ข้างในก็ต้องมี
ใช่ครับเก็บเศษสนิมเหมือนคราวที่แล้วเหมือนทุกครั้งที่เราทำ
เหมือนเทปที่แล้วที่เราเอาเศษขยะออกนะขูดออกนะอันนั้นมันหนาอยู่เท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ความหนา
ความหนาของ
ของไอ้ที่เศษขยะนะฮะที่เขาต้องขูดออก
อ๋อก็น่าจะ2-3 มิลครับ
2-3 มิลและนี่ประมา
อันนี้ยังไม่ทราบครับต้องดูอันนี้เหล็กหนา6
ณหนา ต้องเจาะเข้าไปดูอีก
มิล
ครับผม
ต้องเจาะเข้าไปดูก่อน
หนา6 มิลนะเราต้องเจาะเข้าไปดูนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ทางนู้นก็กำลังเจาะอยู่นะครับผม
อันนี้ ไว้เพื่อเปิดทางลงไป
แล้วนี้นะครับเราก็จะมีการผ่าไม้อันนี้จะเป็นกี่รูฮะ1 2 3และเดี๋ยว
ข้างในอีกหนึ่ง
ข้างในอีกรูหนึ่ง หลังจากทำการเจาะไม้ปั๊บเดี๋ยวเราก็จะผ่าทุ่นเข้าไปอีก
ใช่ครับ
นะทุ่นความหนาอยู่ที่ เท่าไหร่ทุ่นข้างใน
เส้นผ่าศูนย์กลาง 70 เซนครับ
ครับผม 70 เซน นะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูการเจาะข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับรอสักครู่ครับ นี้เราวัดดูนะฮะว่ามีน้ำอยู่นะฮะ
ใช่ครับ มีการวัด
เนี่ยตรงนี้เลย เกือบหมดเลยนะครับเกือบท่วมเกือบเลย
โอ้
เต็มน่าจะเต็มทุ่น
ก็ถ้าทุ่นจมกว่านี้ก็ลงไปกว่านี้
แค่ประมาณ5 นิ้วพี่หมด
ใช่ครับ ถ้าอันนี้ทำลอยขึ้นแพขึ้นแน่นอน
อืม
แพลอยแน่นอน
อันนี้แกนกลางด้วย
ใช่ครับแกนกลาง
อันนี้คือ
แทนที่มันจะช่วยให้ลอยขึ้นกลับทำให้มันจมลงเพราะน้ำมันเข้าเต็มน้ำหนักตรงเนี้ย เป็นตันนะครับที่ถ่วงไว้
อันนี้ที่เราคาดคะเนไว้แต่แรกว่ามีน้ำ
ใช่ คะแนนไว้แบบน้ำ
ดูประคองข้างในไว้หน่อยนะให้ผมกดแรงเลย
โผล่ตามขอบพอโผล่ตามขอบอ่ะเยอะพี่เปิดได้เลยพี่ เอาเลยพี่ อยู่แน่นอนถ้าไม่มีรูใหม่ ในตามขอบเพราะว่าผมอัดไปอย่างเยอะแล้ว
การปล่อยน้ำออก นะครับ
ไม่ได้ดูแล้วเหรอยังไงเดี๋ยวเราดูมือ
ยังไม่หลุด
เอาเลย อ๋อ ดูดิดูเลย มีใครดูยังล่ะ
แป๊บนึง
มีใครดูยัง
หยิบกำลังเสียบอยู่
ปิดดูดน้ำออก ข้างในเลยพี่
รั่วเยอะเหมือนกัน
มาดิ
เยอะนะเนี่ย
โอ้ ตอนนี้ก็ลงเข้าไปอุดกันนะครับผมนะด้านใน
รั่วอยู่แล้วหัวเพราะว่าคราวที่แล้วที่อุดอ่ะมันรั่วจากทุ่นนี้ไปนู่น หัวนู้นใช่
เอาเลย
แต่ว่าเราอุดจากฝั่งนี้ไงก็เลยอยู่
เสร็จยังครับเสร็จยังครับตอนนี้ลงไปแล้วครับขึ้นมานะฮะ คุณตุ้ยนี่ก็ลงไปอุดเองเลยนะครับผมนะลูกน้องอยู่ด้านในด้วยเป็นไงครับผม
เสร็จเรียบร้อยครับอุดอยู่แล้ว
นะฮะรูกว้างใหญ่แค่ไหนครับ
เท่านี้เลยครับเท่ากำปั้นเลย
รูใหญ่แล้วความยาว
ใช่ ความยาวก็น่าเกือบศอก
เกือบศอก
ใช่ครับ
นะแล้วตอนนี้อุดได้แล้ว
อุดเรียบร้อยครับ
แล้วถ้าอุดไม่สำเร็จทำไงต่อฮะ
ก็คือต้องทิ้งทุ่นนี้ลงเลย
ต้องทิ้งทุ่นนี้ออกไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็
ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับดูได้
ต้อง น้ำแห้งนะนี่ฮะ นี่แห้งเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาซับน้ำออกอีกหน่อย
แล้วก็ทำการฉีด
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ฉีดได้เลย
โอ้โหก็ขอฝากบอกด้วยนะฮะสำหรับท่านหลายๆคนนะฮะลูกค้าหลายคนนะครับที่นะถ้าไม่สามารถอุดได้ก็ต้องเปลี่ยนทุ่นอย่างเดียวแต่นี่โชคดีนะฮะคุณบอสนะฮะยืนอยู่ตรงนี้เลยเป็นไงครับคือการลุ้นด้วยไหม
ชื่นใจ <laughs> ลุ้นเหมือนกันนะชื่นใจเห็นตอนแรกบอกเท่านี้เนี่ย
ถ้าไม่ ยาวด้วยถ้าอุดไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนทุ่นนะอันนี้ก็ต้องนะใช้ทุนสูงอีกเข้าไปอีกนะครับผมนะโอเคขอบคุณครับ
ใช่
แล้วตอนนี้นะฮะเราทำการฉีดโฟม
ครับ
ปัญหาของมันตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้คือทุ่นรั่วหนักมากครับคือทุ่นจะโหรั่วรูเบลเลอร์เลยเข้ากำปั้นเลย 2-3 รูใช่ครับลงไปต้องลงไปเองเลยครับ
เมื่อกี้ก็ลงไปเองเลยด้วย นะฮะ กำปั้นความยาว
ความยาวประมาณเกือบ30 เซนครับ
เกือบ30 เซนได้
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วตอนนี้ทำการฉีดลงไปแล้ว
ใช่ครับ
นะก็ถึงได้บอกว่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าไม่สามารถอุดได้ต้องเปลี่ยนทุ่นอย่างเดียว
ต้องเปลี่ยนทุ่นอย่างเดียวเลยครับ
อ่าฮะแล้วตอนนี้เราทำการฉีดแล้วนะฮะ
ตอนนี้อุดได้แล้วก็ถึงจะฉีดใช่ครับ
อุดได้แล้วเรียบร้อยนะฮะถ้าอุดไม่ได้นี่ก็ไม่สามารถฉีดได้
ใช่ครับไม่สามารถฉีดได้ครับ
นะครับนี่ดูตอนฉีดเลยนะครับ นี่ก็ทีมงานภาคสนามนะครับ
ฉีดกันไหม
ยังอยู่ตัวรถ
อันนี้ฉีดไปบ้างแล้วเนาะ
ฉีดบ้างแล้วครับ ต้องฉีดซ้ำหลายๆทบหน่อยเพื่อให้มันแน่นหนาและอยู่มากขึ้นครับ
ทำความสะอาดคือเอาน้ำข้างในเนี่ยเราเอาออกหมดเกลี้ยงเลย
ออกหมดเลยครับใช่ครับ
ต้องออกหมดเกลี้ยงเพื่อ
เศษดินเศษหินต้องเอาออกให้หมด
เอาละเริ่มฉีดแล้วครับ
เดี๋ยวลงมาแล้วเดี๋ยว เหลือเยอะใช่ไหมพี่ลูก
คือตอนนี้เราจะต้องฉีดกี่ทบครับสำหรับทุ่นนี้
สัก3 ทบกำลังดีครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับ
1 เมตรครับ
1 เมตรนะครับ สำหรับทุ่นนี้นะครับ ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับนี่จัดๆเลยนะครับผมนะฮะเห็นกันจัดๆเลยนะฮะ ที่ท่านผู้ชมรอคอยเรื่องราคา
ครับ
นะฮะสำหรับเรื่องราคาเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรความยาว
ครับราคาคิดเป็นคิวเหมือนกันครับ
เป็นคิว
คิวละ3,600มาตรฐานใช่ครับ
3,600 นะฮะมาตรฐานเลยนะครับคิว
ใช่
3,600 แพนี้นะครับ บึงสัมปทวนนะครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
น่าจะ200,000ได้ครับ
200,000
ใช่
นะฮะสำหรับการเคาะราคาครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางของทุ่นนะครับอยู่1 เมตรความยาว อยู่ประมาณกี่เมตรฮะ
15 เมตรครับ
15 เมตรนะฮะมีทั้งหมดกี่ทุ่นครับ
4 ทุ่นครับ
4 ทุ่นนะฮะทำการฉีดนะครับทำการสรุปกันเลยนะฮะราคา 200,000 เศษนะครับท่านผู้ชมนะฮะท่านใดที่สนใจนะก็ฝากบอกท่านผู้ชมนิดนึงสำหรับทุ่นพวกนี้ควรจะรักษายังไงครับ
ควรจะรักษายังไงก็คือทุ่นมันรักษาอะไรไม่ได้อยู่แล้วตอนก็คือ
อ่าฮะ
ให้ฉีดโฟมไว้ก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะผุมันจะ แข็งแรงทนทานกว่าและแก้ปัญหาได้ง่ายกว่า
ครับ
ถ้ามาตอนผุแล้วเนี่ยแก้ยากเลยเป็นวันเนี่ยลูกเนี้ยอย่างเนี้ยอุดเป็นวันเลยกว่าจะได้
ใช่วันนี้เราอยู่กันทั้งวันตั้งแต่8 โมงเช้านะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เวลาเกือบบ่าย
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าด้วยใช่ครับ
2แล้ว
เนี่ยเพิ่งจะอุดได้ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ลูกเดียวเท่านั้นเพิ่งทั้งหมด4
มีทั้งหมดกี่ลูกฮะ
ลูก
4 ลูกนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะฮะรีบนะฮะลงโฟมซะ
ใช่ครับ ทางที่ดีฉีดไว้ก่อนดีกว่า
ฉีดไว้ก่อนนะฮะถ้าแบบว่าเปิดทุ่นใหม่ๆอ่ะเปิดใหม่ๆเปิดร้านใหม่ๆแพใหม่
ใช่ครับ อันนี้ก็ดีเลยครับอยู่ได้20-30 ปีไม่ต้องไปกังวลทุ่นรั่วเลยใช่ครับ
ๆยาวๆเลย นะฮะบางคนที่แบบเนี้ยเขาแบบเป็นทุ่นเปล่าๆไม่มีน้ำเขาวางลงไปก็ลอยได้แค่
ครับ ครับ ลอย
3-4 ปีไหม
ใช่ครับได้ ถ้าทุ่นนี้อยู่ได้ประมาณ10 ปีครับก็จะเริ่มรั่ว
ไม่ใช่ถ้ายังไม่มีโฟม
ถ้ายังไม่นั่นแหละอยู่ประมาณ5-10 ปีอยู่ที่ความหนาของเหล็กที่ทำด้วยอย่าง6 มิลเนี่ยมาตรฐานอยู่ได้10 ปีเลย
ครับ
ถ้าบางกว่านั้นก็อยู่ได้7
อ๋อ
ปี
แล้วถ้าเราฉีดโฟมไปด้วย
อยู่20 ปียาวเลยครับ
20 ปียาวๆ
20 ปีก็ไม่รั่วใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านใด
มากกว่าเท่าตัวครับ
ที่ทำแพ หรือทำบ้านแพใหม่ๆฉีดโฟมเลย
ดีกว่าครับ
จะดีมากๆนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เราได้ดูกันตั้งแต่ต้นชั่วโมงตั้งแต่8
ใช่ครับ
โมงแล้วท่านผู้ชมฮะเราอยู่กันตรงนี้นะแล้วไม่จบด้วย
ไม่จบครับ
อันนี้น่าจะกี่วันครับ
3 วัน
3 วันนะ3 วันจะจบแต่ผมว่าไม่น่าจะนานนะ3 วันนะถ้าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับในช่องของจ๊กมกทีวีท่านใดที่สนใจอยากให้คอมเมนต์นะฮะอยากให้คอมเมนต์นะฮะอยากไปดูอะไรนะฮะแจ้งมาได้เลยคอมเมนต์ไว้เลยนะกด Subscribe ด้วยนะขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วถ้าสนใจเราจะมีรายละเอียดอยู่ใต้นะฮะใต้ข้อความให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมครับนะกับผมดีเจบอมจ๊กมกแล้วก็คุณตุ้ยเราได้เจอกันอีกหลายที่แน่นอนเลยขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมดีเจบอมจ๊กมกครับผมนะฮะคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับชื่อบอส
คุณบอสโอ้โหบอสบอมนะฮะไปด้วยกันได้เลยนะฮะจากช่องจ๊กมกทีวี
ครับ
วันนี้เรามาทำการฉีดทุ่นลอยน้ำ
ครับผม
นะฮะ น้องบอสรู้สึกยังไงกับการมาฉีดครั้งนี้รู้สึกยังไงที่แบบเฮ้ยตอนแรกมันเป็นไงมันเอียง
อืม ใช่มันเอียงค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
เยอะเหมือนกันนะและนี่คือเจ้าของนะฮะที่
อืม
บ่อปลาชื่อว่า
บึงสัมปทวนนะ
บึงสัมปทวนนะฮะพอดีแพมันเอียง
ใช่ ใช่
เราเลยไปติดต่อมายังไง
คือตอนแรกเนี่ยผมต้องเล่าก่อน
ครับ
คือตอนแรกอ่ะทุ่นมันเอียงอะมันมีทุ่นหนึ่งเนี่ยรั่วผมก็เลยติดต่อสั่งทุ่นไปก่อนทุ่นแรกพอให้เขามาเปลี่ยนหนึ่งทุ่นก่อนเสร็จปั๊บมันก็อีกสามทุ่นเนี่ยดูทรงก็น่าจะรั่วเหมือนกันแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนทุ่นเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ครับ อือฮึ
เขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยฉีดโฟมไหม
อ่าฮะ
เขาบอกว่ามันอยู่ได้เป็น10 ปีเลย
อ๋ออ่า
นั่นแหละ เสร็จปั๊บเขาก็เลยให้ contact กับพี่ทีมนี้มา
ครับผมคุณตุ้ยทีมคุณตุ้ย
เสร็จปั๊บผมก็ ใช่ผมก็เลยโทรถามว่าเฮ้ยราคามันเป็นยังไง
ครับ
มันฉีดแบบไหนรับอุดไหมอะไรไหมก็คือทีมนี้เขาจัดการให้หมดเลย
อือฮึ ครับ
ก็คือของผมเนี่ยรั่วเขาก็จะทำการอุดให้แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน
อืม
เสร็จปั๊บก็ฉีดโฟม
อ่าฮะ
คือตอนเนี้ยข้างล่างถ้าได้ยินเสียงนะเขากำลังทำอยู่
ทำอยู่ใช่
ใช่ที่จริงเนี่ยผมเคยจ้างแล้วรอบนึง ผม
จ้างชุดนี้ไหมฮะ
ชุดนี้เลย
อ่าฮะ
ผมตอนแรกผมให้เขาฉีดก่อนหนึ่งทุ่น
ครับ
เสร็จปั๊บมันเอียงอยู่มันก็กลับขึ้นมาตรงเยอะขึ้นแต่ผมดูทรงแล้วว่ามันยังรั่วอยู่แต่ก็คือฉีดปั๊บมันเห็นผลเลยแหละ
อืม แปลกใจไหมว่าครั้งแรกเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ถือว่า
ขึ้นมาเยอะไหมฮะขึ้นมาเยอะไหมฮะ
โอ้ยตอนแรกระเบียงจมน้ำ
ระเบียงจมไปแล้วเหรอ
ใช่ระเบียงจมไปแล้ว
อ๋อแล้ว
เสร็จปั๊บมันก็ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาโอ้ต่กใจเลยเฮ้ยเขาใช้เวลานานไหมที่เอาขึ้น
ใช ใช่ขึ้นเยอะ เขาทำงาน1 วันนะกับฉีดทุ่นใหญ่
1 วัน ครับ
ก็ถือว่าสำหรับผมถือว่าเร็วนะ
อ่า
ถือว่าเร็วถือว่าเร็วนี่วันนี้ก็มาฉีดอีก2 ทุ่น
ครับ
น่าจะใช้เวลาก็น่าจะสัก2 วันเพราะว่าทุ่นผมมันใหญ่
เพจนี้ไปเจอยังไง
เพจก็คือเขาแนะนำมาแหละคนที่ทำแพ
มีคนแนะนำมา ครับ
คนที่ทำแพทำทุ่นที่การเนี่ยเขาแนะนำมาว่า
ครับ
เพจเนี่ยฉีดดีทำดีเขาทำให้ครบจบหมดเลย
อ่าฮะ และทำความสะอาดเขาบอกว่าไม่มีบริษัทไหนทำความสะอาดใต้ท่อได้ด้วย
ใช่
มีลงไปดำน้ำ
ใช
นะฮะลงไป่ดำน้ำตักเศษเหล็กขึ้นมานะทำความสะอาดทั้งหมดเหตุผลนะที่ผมทำมาหลายๆทริปกับเขานะฮะเขาบอกว่าเอาเศษเหล็กออกเพื่อที่จะทำการฉีดโฟมและอยู่ได้นานกว่าเดิม
อืม ใช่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 
เป็น10 กว่าปีนะครับประทับใจไหมครับ
<laughs> ดีดีฮะเดี๋ยวรอดูจบนี่ดูทรงจากทุ่นแรกแล้ว
ดีเลย อ่าฮะ
ประทับใจผมก็เลยสั่งให้เขากลับมาอีกรอบนึง
ครับ
ทำอีก2ทุ่นที่เหลือ
อ่าฮะ
พอดูทรงก็คือพนักงานก็คุยกันรู้เรื่องฮะคุยกันเขาเรียกว่า คุยกันชัดเจนอะ
ง่าย ง่ายแล้วก็ไม่เรื่องมาก
ไม่มากุ๊กจิ๊กจุกจิก ไม่เรื่องมากไม่เรื่องมากถือว่าทำงานเร็วทำงานดี
อ่าฮะ ทำงานเร็วคุณบอสก็เลยชอบมากเลยนะครับขอฝากนี่ด้วยที่นี่คือ
อืม ที่นี่บึงสัมปทวนนะฮะฝากไว้ว่า
ครับมายังไงมายังไง
อยู่ติดกับอยู่ที่นครปฐมนะนครชัยศรีใกล้ๆเลยวิ่งมาทางเส้นบรมแป๊บเดียวถึง
ครับ เส้นบรม
ใช่อยู่ติดกับกรุงเทพด้วย
ครับ
ถ้าเทียบว่าเข้านครปฐมเนี่ยตรงนี้นี่คือด่านแรกเลยเจอนครชัยศรีก่อนเลย
อืม อืม
แป๊บเดียวนะ
ปลาที่เขาต้องการที่สุดบึงนี้คือปลา
ปลาบึกปลาสวายปลากระโห้นะพูดเลยว่ามานี่ยังไงก็ได้
น่ากิโล
โอ้โห สูงสุดนี่มี780ฮะ
80 โลผมได้ยินมา
สูงสุด 780เลย
นะครับผมและปลาอร่อยที่สุดในนี้คือปลา
อุ้ยที่นี่มีปลาอร่อยหลายอย่าง
ครับผม
<laughs> มีแนะนำนะ
ที่เอากลับบ่อยที่สุด
เอากลับบ่อยที่สุดนี่เป็นปลานิล
ปลานิลอ่ะฮะ
ซึ่งเรามีปลาหายากอีก
ครับผม
ปลาที่บอกว่าราคานี่ค่อนข้างสูงแต่ว่ามาที่นี่นี่ถูกที่สุด
ครับ ครับ
นั่นก็คือปลากดคัง
ปลากดคัง
ใช่ปลากดคัง
อื
โอ้เนื้อนี่อร่อยอันนี้ท้ายลองเลยว่าอร่อยจริง
ม อืม
นะฮะที่นี่ นี่ต้องโปรโมทหน่อยมีหลายอย่าง
เอาเลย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 
<laughs> มีเป็นบ่อตกปลานะครับแล้วก็มีที่พักด้วยที่พักนี่คือเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านหลังเดียวเลย
ครับผม ครับผม อ่า
นะฮะจะเห็นว่าเป็นบ้านหลังๆซุ้มใหญ่
ครับผม
บรรยากาศนี่
บริการมีที่พักให้ด้วย
ใช่
มีที่พักเป็นบังกะโลให้เล็กๆน้อยๆให้ด้วย
ใช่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 
นะครับผมนะโปรโมทแล้วเดี๋ยวมีปลากลับให้ด้วย
<laughs> เดี๋ยวผมจัดให้
นะครับก็จากด้วยนะฮะสำหรับช่องจ๊กมกทีวีคุณบอสนะฮะได้เกิดการประทับใจในการฉีดทุ่นลอยน้ำครั้งนี้และเราคงได้เจอกันเอง
ผมจัดให้ผมจัดให้ อืม
นะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 